5 เคล็ดลับการสร้างความสุขความร่ำรวยให้กับตัวเองนะครับ วันนี้โค้ชเค้กนะครับได้ยินได้ฟังเรื่องราวดีๆมานะครับ ก็เลยอยากเอามาแชร์ แล้วก็ตัวเองก็เคยทำด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยนะครับ ถ้าเผื่อใครได้ฟังแล้วลองไปทำดูนะ ชีวิตอาจจะมีความสุขความสำเร็จร่ำรวยมากขึ้นนะครับ วันนี้โค้ชเค้กจะเอาเทคนิคคำสอนนะครับ จากครูบาอาจารย์มาทั้งหมด 5 ข้อนะครับ เคล็ดลับข้อแรกเลยนะครับ มาจากหลวงพ่อจรัญของเรานี่เองนะครับ หลวงพ่อจรัญบอกว่าให้สังเกตดูนะครับว่าบ้านไหนมีปัญหาบ้านไหนยากจนนะครับ แล้วก็บ้านไหนเนี่ยทำมาหากินไม่เจริญเนี่ยจะมีอยู่ 3 ขี้ ซึ่งแต่ก่อนบ้านโค้ชก็มี <laughs> นะครับเขาบอกว่าอันแรกเลยจะมีครับก็คือจะมีขี้เมานะครับ2ก็คือขี้เกียจ3ก็คือขี้เล่น ถ้าบ้านไหนมีคนขี้เมาอยู่นะครับ มีแต่คนขี้เกียจนะครับ ไม่ทำงานทำการ หรือว่ามีคนจะขี้เล่นติดการละเล่นไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ รับรองนะฮะตกหายนะยากจนแน่นอน แต่เขาบอกว่าถ้าเผื่อตัด3ขี้นี้ออกหลวงพ่อจรัญบอกว่าจะรวยมากนะครับท่านที่2นะครับข้อที่2เทคนิคข้อที่2ก็มาจากหลวงพ่อจรัญอีกเช่นเดิมนะครับเขาบอกว่าบุญเนี่ยกุศลเนี่ยนะครับถ้ามีบุญกุศลดีเนี่ยนะครับจะทำอะไรเนี่ยก็จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ปรากฏว่าให้เราเนี่ยทำบุญทำทานบ่อยๆนะครับจะเหมือนสะพานคอยหนุนนำเราเนี่ยให้เราสามารถจะประสบความสำเร็จมีความสุขมากขึ้น ข้อ3นะครับจากหลวงพ่อนะครับบุญส่งจิตสาโลเขาบอกว่าให้หมั่นนะครับสวดมนต์ภาวนารักษาศีลใส่บาตรเสียบ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราได้ทำบุญตักบาตรเนี่ยนะครับบุญต่างๆเหล่านั้นนะครับก็จะนำพาชีวิตของเราให้มีความสุขนะครับ ต่อมานะครับข้อที่4นะครับเทคนิคข้อที่4จากหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตจะกล่าวเสมอว่าถ้าบุญกุศลที่เจ้าเนี่ยเจ้าไม่เคยสร้างเลยเนี่ยใครจะมาช่วยเจ้า แต่ถ้าเผื่อบุญกุศลเจ้าสร้างไว้สม่ำเสมอตลอดเวลาใครห้ามก็ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวบุญกุศลเนี่ยนะครับจะมาหนุนนำเจ้าเองนะครับต่อมาข้อ5นะครับหลวงพ่อโตพรหมรังสีเหมือนกันนะครับท่านบอกว่าให้แบ่งเวลาให้กับเทพกับพรหมบ้างโดยการสวดมนต์ภาวนานะครับอธิษฐานจิตนะครับร่วมกับพรหมเทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะครับเป็นการสวดสรรเสริญพระคุณพระพุทธเจ้านะครับพาเทพเทวดาเนี่ยอินพรหมยมยักษ์คุดคนทานนาคาต่างๆเนี่ยนะครับท่านฟังแล้วก็จะร่วมอนุโมทนาแล้วก็รักษาเราเห็นไหมครับเคล็ดลับ5ข้อเนาะนะครับง่ายๆนะครับก็คือ เลิกขี้เมาเลิกขี้เกียจเลิกขี้เล่นซะนะครับทำบุญตักบาตรรักษาศีล5นะครับแล้วก็แบ่งเวลาสวดมนต์แค่นี้เองนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่โค้ชเค้กก็ลองทำแล้วนะครับชีวิตก็ดีขึ้นถึงไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้านะครับแต่อย่างน้อยๆเชื่อนะลองทำสม่ำเสมอรักษาศีล5สวดมนต์ทำบุญตักบาตรทำทานนะครับแล้วสิ่งดีๆจะย้อนหาท่านเองถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อยากให้ใครมีชีวิตมีความสุขแล้วก็ดีขึ้นอย่าลืมแชร์คลิปนี้ของโค้ชเค้กนะครับลองทำกันดูนะรวยๆครับทุกคนสวัสดีครับ